ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะมื้อนี้เฮาก็มาทำมาจอกเฮาคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนี่ค่ะตำนานเนาะค่ะปู่ย่าตายายเพิ่นเคยให้สามตัวตรงๆค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาจุดธูปขอเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะเอาฝาก FC แฟนช่องค่ะเพราะเขาจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะมุงหลังคาเนื่องจากหญ้ามันผุมันพังและอีโตนพระประธานพี่น้องค่ะพระประธานทั้งสององค์เลยเนาะพ่อเนาะ ทางนั้นก็ตากแดดเลื่อมแม่แม่2 พรรษา3 พรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย2 พรรษาแล้วหันพรรษานี่ก็สิเข้าพรรษา3แล้วบ่เนาะพ่อเนาะสองเนาะพ่อเนาะ
สอง
สองค่ะ แต่ก่อนนี่พ่อลงสวัสดีค่ะพ่อลงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะผู้เพิ่นถวายทีเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวัดป่าเฮานั่นแหละค่ะเป็นสถานปฏิบัติธรรมน้องนัดจิตสัมผัสเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ข่าวว่าพ่อก็ขออยู่นี่ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อแม่นบ่พ่อ
พอได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
เจ้าของซื้อบ่ได้เพิ่นบ่มาสื่อสาร
เออ
บอกซุมอยู่บ้านอยู่บอกเขาเจ้าก็บ่เชื่อ
บ่
คือเพิ่นบ่มาสื่อสารเฮาคันเฮาซื้อ
เออมันบ่พ่อถ้าเฮาซื้อนี่เพิ่นสิเพียกไปทางใหม่เลยแม่นบ่พ่อ
เพิ่นบ่มักคนการพนัน
โอ้เพิ่นบ่มักคนการพนันนะคะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าบอกได้แต่ว่าห้ามซื้อแม่นบ่พ่อ
แม่น
บอกได้แต่ว่าอย่าซื้อแล้วค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่มาขอเลขอยู่นี่เนาะถ้าซื้อนี่เป็นน้ำใหม่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เยี่ยนแหละ
ถ้าซื้อนี่สิเลขสิเปลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะค่ะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จังได้ก็ศักดิ์สิทธิ์คือเก่าปู่ย่าตายายเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากพักไป2 ปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะอีโตนพระประธานใหญ่เทพประธานพรเฮาตากแดดตากฟ้าตากฝนพี่น้องเอ้ยพี่น้องผู้ใดโชคผู้ใดหมานเนาะค่ะนี่ก็แอดก็สิหาเงินซื้อสังกะสีมามุงนี่แหละค่ะพี่น้องพอเวลาพระเพิ่นผ่านไปผ่านมาพอเพิ่นได้พักได้เศร้าก่อนนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะหญ้ามันผุมันพังลงมาค่ะพี่น้องหญ้าผุหญ้าพังแล้วก็สิหาสังกะสีมามุงค่ะ งบก็สิบ่เกินหมื่นดอกค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็สิแล้วอยู่ดอกนี่งบนี่เขาต้องใส่สังกะสีสาวเดียวบ่ฮื้อพ่อฮื้อเซวสองสาว
สองสาวเดี๋ยวมัน
สองสาวเนาะ
เพราะว่ากัน
ประมาณจักเม็ดนี่พ่อ
12นี่มันก็ทั้งที่12 ฟุต
12 ฟุต
12 ฟุตมันต้องต่อแปดเลยนะทั้งพุ่นก็12 ฟุตเลยอยู่
จักแผ่นฮื้อพ่อเฮานี่หนึ่งสองสามแผ่นหนึ่งก็สิตก
ประมาณ
200 กว่าบาทหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
12 แผ่นข้างละ12 แผ่น
ข้างละ12 แผ่นแต่ว่าข้างนี้ต้องต่อเนาะพ่อเนาะ
ทั้งนี้ ข้างนี้ตั้งสองตัว
เออสองทั่วก็แสดงว่า12 12สามเทื่อเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
สามตัว12 2 24
ก็สิเป็น24 แผ่นนะคะพี่น้องเด้ออ้าวผู้ใดอยากจับอยากจองเนาะคะพี่น้องเนาะสำหรับสังกะสีมุงนี่เขาห้อง เถียงนาสันเนาะค่ะ หรือว่ากุฏิเนาะพ่อเนาะ มันอยู่ตามสัมปทะเนาะพี่น้อง บ่รู้สิว่าศาลาการเปรียญก็บ่แม่น เพราะว่ามันอยู่ในดงในป่าเนาะพ่อเนาะ
กุฏิสันเขา
กุฏิสันเขาพี่น้องค่ะ ผู้ใดสิมุงกุฏิสันเขาเนาะค่ะ เพื่อพระภิกษุสงฆ์เพิ่นเดินทางมา ธุดงค์มาก็สิได้มีบ่อนพักบ่อนเซาค่ะพี่น้อง เนื่องจากมันผุมันพัง 24 แผ่นนะคะพี่น้องเนาะ แผ่นหนึ่งก็สิตกประมาณ 200 กว่าบาทเนาะพ่อลงเนาะ
บ่ได้จักโดนแล้วที่จัก
200 กว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะ ที่แอดเฮ็ดกุฏิล่าสุดนี่เนาะ 200 กว่าบาทนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ มันก็แล้วแต่ความยาวความสั้นเนาะพ่อเนาะ ค่ะ ประมาณ 24 แผ่นค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่องนะคะพี่น้องเด้อ นี่ละสิมุงไว้พอให้คนไปคนมาเพิ่น พระธุดงค์เพิ่นสัญจรไปมาก็พอเพิ่นได้มาพักมาพิงนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ มันกะผุกะพังแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ
จ้าแม่พร
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
แม่พรมาหยังก็มื้อนี่
โอ้ สิมาถ่ายอันหอฉันเนี่ยนะ ศาลาสันเขาเนี่ยมันผุมันพังแล้วแม่ตุก มัน 3-4 ปีแล้วมันก็เลยผุมันพังแล้ว ก็เลยสิหาเจ้าภาพสังกะสีจักแผ่น
จ้า
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ร่วมได้เนาะค่ะพี่น้อง หอฉันหรือว่าศาลาสันน้อยเนาะ
จ้า
มันบ่ใหญ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะ
ตอนนี้มันเป็นไผ่หญ้า มันกะ
โยด
พังแล้วจ้ะ
ค่ะ โยดลงแล้วพัง
เพิ่นอยากได้สังกะสี
ค่ะ
มี FC ต้องการอยากร่วมทำบุญกับแม่ Pore Pharoi ก็ได้เด้อค่ะ
ค่ะ หรือว่าทางตุกวินเพจ หรือว่าพ่อช่วยหัวเมงเนาะค่ะ บ่าวชัยนำโชค สาวอ้อผ้ามวลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้มาบูรณะไว้เนาะ เพื่อ
จ้า
พระภิกษุสงฆ์เพิ่นผ่านไปผ่านมา ก็สิได้อานิสงส์นำกันนะคะพี่น้อง มาเอาบุญใหญ่นำกันค่ะ
จ้า
มาเอาบุญใหญ่ด้วยกันเนาะ ค่ะ มันผุมันพังแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีเสียดายไม้พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ไม้ก็พ่อลงเพิ่นก็มีใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะ เทิงถวายที่ เทิงถวายไม้พองนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดศาลานี่ล่ะค่ะ หอฉันนี่มันก็ผุก็พัง หญ้าก็โยดแล้วโยดอีกพี่น้องเอ้ย นี่หญ้าโยด ค่ะ งบก็สิประมาณหมื่นน่ะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ งบเนาะค่ะ รวมเทิงเฮาก็สิได้หาไม้ ไม้ก็อยู่นำพ่อลงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิบูชานำพ่อลงนี่แหละ พอได้มาอันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไม้ก็อยู่ในป่าในดงนี่แหละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีโตนเนาะค่ะ ฮอยมือฮอยหยัง เฮามาเคยเฮ็ดเคยสร้างนำกันเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ เฮาเคยมาเคยเฮ็ดเคยสร้างเคยแปลงนำกันพี่น้องค่ะ มาเด้อมาบูรณะเนาะค่ะ ฟื้นฟูถ้ำหมาจอกขึ้นมาให้ตางานอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ขึ้นมาฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะ ให้มาบูรณะซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องที่เคยฮ่วมเฮ็ดฮ่วมสร้างกันมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาตุ้มมาโฮมเอาแน่เนาะค่ะ หอฉันหรือว่าศาลาฉันพี่น้องค่ะ มันผุมันพังเบิดพี่น้องค่ะ ก็อีโตนพระประธานนั่ง จักหน่อยฝนก็สิห่ำเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณซีเปียเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะนี่ ค่ะ พระประธานเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มา หากะสังกะสี 24 แผ่นค่ะพี่น้องค่ะ 24 แผ่นเนาะค่ะฝากถึงคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญหรือว่า FC แฟนทอง แฟนช่องทุกๆท่านเนาะค่ะที่มีใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะมามุงหลังคาซอยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะคะพี่น้อง ค่ะทางพุ่นกะ เป็นโรงครัวเป็นหยังทางพุ่นกะเรียบร้อยเบิดเลยได้แม่ตุก ทางพุ่นทางโรงครัวทางหยังก็พอได้พักได้เซาอยู่คันเฮามา
เพิ่นเอิ้นอันอีหยังกับมึง
ทำมาจอก
ถ้ำหมาจอก
บ้านโคกสว่าง
เฮ็ดไว้เพื่อพระธุดงค์
ตำบลบะ ค่ะหรือว่าพระสงฆ์ที่แม่นค่ะหรือว่าพระสงฆ์องค์ใดที่สายธรรมยุตหรือว่าสายปฏิบัติก็มาพักมาเซาได้เด้อค่ะ
ขออาศัยเดิน จ้า
มาประจำการก็ได้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่สายมักลำบากเพราะว่าบ่มีไฟใส่เนาะ ไม่มีไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีไฟฟ้าเนาะค่ะสำหรับพระภิกษุสงฆ์เนาะค่ะที่สิมาอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่สิจะ ต้องทนลำบากค่ะพี่น้องค่ะมาแล้ว อยู่ได้ปฏิบัติได้ต้องเป็นคนที่ว่ามักวิเวกหรือว่ามักแบบ สมถะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่อยสิอยู่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเนื่องจาก ไก่บ้านผู้เฒ่าที่สิมาจังหอกจังหันนี่ไก่พี่น้องค่ะถ้าย่างบิณฑบาตนี่ก็เกือบ3 โลไปกับ6 โลพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ผู้ว่ามักลำบากอีหลีก็คือสิมาอยู่บ่ได้แล้วก็ปฏิบัติบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าฉะนั้นก็ต้องฝากถึงพระคุณเจ้าที่สิคือสิมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก็คือต้องพร้อมที่จะ ลำบากนะคะพี่น้องเด้อค่อยสิอยู่ได้นะคะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใด พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าท่านใดที่มักสำบายนี่สิมาอยู่บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันลำบากเพราะว่าบ่มีไฟฟ้าใช้แต่ว่าน้ำสะดวกสบายค่ะน้ำเนาะค่ะน้ำพอมีใช้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า ไฟฟ้าบ่มีเด้อพี่น้องเด้อไฟฟ้าก็ยังบ่มี ก็ฝากถึงหัวหน้านวพรนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ที่เคยรับปากมาว่าสิมามุงหลังคาให้ก็มาซอยได้เด้อหัวหน้านวพรบ่ซอยหน่อยก็ซอยหลายก็ได้เด้อหัวหน้าเด้อจังใดก็ได้อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อมามุงหลังคาให้ปู่ใหญ่เทพประทานพรนำกันเด้อค่ะหัวหน้านวพรเนาะค่ะผู้ที่รับปากไว้ว่าสิมามุงหลังคาซอยก็มาเด้อหัวหน้าเด้อซอยเล็กซอยน้อยก็ได้ค่ะ อีตนพระ เทพประทานพรนี่แหละค่ะหัวหน้านวพรเนาะค่ะฝากถึงทีมงานคุณ เจเนาะ นะคะฝากถึงพี่เก๋ด้วยเด้อค่ะคือฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ พี่เอพี่เก๋ เนี่ยนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นห้อยลูกแก้ว ย่างไปย่างมาเด้อค่ะพี่น้องคะเพิ่นจิ้งเพิ่นเล่นอยู่นี่ นะคะพี่น้องเนาะเอาแอดสิจึงให้เบิ่งจักหน่อย หาผู้ตาดีเนาะค่ะยามคืนนี่อาจสิเป็นแสงมาบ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 เพิ่นมากิ่งเล่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาค่ะธรรมมาจอกเข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายปู่ย่าตายายเพิ่นเนาะค่ะเรื่องลี้ลับยังมีอยู่จริงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเรื่องลี้ลับยังมีอยู่จริงต้องสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นค่อยสิฮู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นเที่ยวตอนแอดมาสร้างวัดอยู่นี่ใหม่ๆนี่พี่น้องค่ะเพิ่นสิห้อยน้อยๆน้อยๆปีนี้เลิกเนาะค่ะกิ่ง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 มานี่นะพี่น้องนี่ห้อยเพิ่นเล่นนี่ เนาะยามมื้อคืนมื้อหน้าแอดมานอนแอดสิตั้งกล้องให้เบิ่งค่ะพี่น้อง8 ศอกพุ่นละค่ะพี่น้องเบิ่งจักมันห้อยปู่ย่าตายายสมัยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเอา FC แฟนช่องผู้ มีใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะแต่ว่าก็ ขนาดเลขอัน87เพิ่นก็งามอยู่เด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่แต่ว่าแต่เก่านี่คันมาขออยู่นี่ก็คือสิเป็น เลข751เนาะค่ะพี่น้องเนาะตำนานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ บ่51ก็52ล่ะค่ะงวดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ขนาดบ่ได้รูปเพิ่นนี่ยังเห็น5552ไปสั่นพี่น้องเนาะ เพื่อนเป็นจังบุญนะคะพี่น้องเด้อ
มันขี่ได้อยู่ได้มา
เอารอรุ้นรอรุ้นพี่น้องรอรุ้น
ขี่ได้อยู่ที่ไหน
ตัวน้อยๆไหม ไม่จักตัวนี่
เดี๋ยวอยู่เจ็ดแปดตัว
ตัวน้อยนะ
บ่แล้วตัวนั้นได้ตัวเดียว
โอ้ตัวเล็กยังคือมายับอยู่ยี่ เอารุ่นไป
นมตัวเอาลูกเข้าไปในบ้านตัวนั้นมันใครมันบ่ได้กินนม มันกินนมอีไข่
โอ้
มันไปกินนมป๋อง
โอ้ย
เอ้า ตัวนี้ก็บ่กินวะ
เออ
ไปเลี้ยงให้มันเลี้ยงมันอยู่ในป่า ไปคนเลี้ยงไว้อยู่
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว สิได้เฮ็ดได้สร้างกันน้ำตัวนี้ละพี่น้องพี่น้องป้องไปค่ะตัวดีตัวเด็ดนะคะงวดประจำวันที่1 กันยาเนาะค่ะ826628เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับผู้ที่เห็นคลิปนี้เนาะค่ะก็ เฉลยมาสู่กันฟังนั่นเลยเด้อค่ะพี่น้องแอดก็คิดว่ามัน826628นะคะพี่น้องค่ะ ไปคั่วไปแบ่งไปปั่นเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกระจัดผู้ใดขัดกระพานเก้าบ่928บ่
926
เออ926 เก้าติ เก้าติอ้อ8คักคัก8 8 8พี่น้อง826ค่ะ เฉลย826เนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็อย่าลืมเด้อพี่น้องมามุ่งหลังคาซอยกันเด้อสังกะสีผู้ละแผ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ละแผ่นหรือว่าสองคนต่อแผ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็น่าจะประมาณ200กว่าบาทค่ะแผ่นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ FC เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญมาซอยมุ่งหลังคาหอฉันหรือว่ากุฏฉันซอยได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวย สู้ขู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ